ครับเดี๋ยวเรามา first flight ซูสามสิบให้ลูกค้านะครับ จังหวัดพิษอะไรนะ
คุณอภิชาติจังหวัดสุโขทัยค่ะ
อ่าคุณอภิชาติจังหวัดสุโขทัยนะครับ
อันนี้เป็นซูสามสิบนะคะ ลูกค้าขอเป็นมอเตอร์แรงนะคะ
อันนี้มอเตอร์เลคคอนนะครับแรงเลยนะ นิ่งกริบเลยนะครับ
อันนี้ช่างปรับให้นิ่งกันแล้วนะแล้วนะคะ ทีนี้ก็สามารถเล่นได้เลยค่ะ
ปล่อยมือได้นะครับ
เดี๋ยวให้พ่อค้าตีลังกาโชว์หน่อยนะคะ
เสียงนี้วีดดีจังครับ
ถ้าลูกค้าอยากได้ความเร็วและแรงนะคะ แนะนำเพิ่มมอเตอร์เป็นเลคคอนนะคะ อ้าว ผ่านแล้วลง ฟืบ อืม เสียงวีดดีจังเลยค่ะ ซูสามสิบค่ายหนึ่ง rc นะคะ มีสาขาเดียวนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ